สวัสดีค่ะ ภาษาไทยวันนี้นะคะ มิสจะให้นักเรียนอ่านนิทานนะคะ นิทานที่อยู่ในหนังสือหลักภาษานะคะ นิทานของเรานะคะจะมีอยู่ตามหน่วยการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 จนถึง หน่วยการรู้ที่ 15 ที่เราเรียนถึงสระอำใช่ไหมคะทุกหน่วยก็จะมีนิทานอยู่ทุกเรื่องนะคะ วันนี้นะคะมีให้นักเรียนเลือกนิทานมา1เรื่อง 1เรื่องเรื่องอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นมิจะให้นักเรียนลองสรุปใจความนะคะอย่างเช่นมิเปิดมาเจอหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ นิทานจะอยู่มุมนี้ใช่ไหมคะ เรื่องนี้คือเรื่องม้าอารีใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็จะต้องอ่านนะคะ อ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่านเสร็จแล้วให้นักเรียนจับใจความสำคัญนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเขียนสรุปลงในสมุด 3-5 บรรทัดนะคะ ที่สำคัญคือเวลาเขียน มิตรจะอ่านใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเขียนให้มิตรอ่าน แล้วมิตรเข้าใจว่านิทานเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรนะคะ ย้ำว่า ให้สรุปใจความสำคัญ 3-5 บรรทัดลงในสมุด นะคะ ถ้านิทานมันสั้น นักเรียนก็อาจจะเขียนให้มิตรเข้าใจง่าย แต่ถ้านิทานมันยาวนะคะ นักเรียนก็ลองสรุปมาให้มิตรเข้าใจนะคะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ เพราะว่าเทอม2นะคะ เดี๋ยวมิตรจะให้นักเรียนฝึก อ่านแล้วก็ บันทึกลงในสมุดบันทึกการอ่านนะคะ